โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox Map Anime Saga นะครับผม และวันนี้ก็จริงๆเกมมันก็เปิดมาประมาณวันหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็สุ่มไปนิดนึงแล้ว และวันนี้ครับ ผมจะได้ Mythic แน่นอน เพราะว่า Mythical Pity เราอยู่ที่ 50 roll นะครับ แต่ผมมีเพชรอยู่ 5,000 กว่า ก็สุ่มได้ประมาณ100กว่า roll เนาะ ก็คือได้การันตีแน่ๆแหละ ไปสุ่มกันดีกว่า ไม่รู้ว่ามันมีหลุด rate ไหมนะครับ ผมไม่ค่อยได้ดูอะไรเท่าไหร่เลย โหสีม่วงข้ามไปก่อนเลย ก็ได้ตัวไหนริวตัวนั้นนะครับ เฮ้ยทำไมมันกดเร็ววะ ไปกันต่อ โหสีม่วงอีกแล้วอะจริงๆผมแนะนำคนที่เล่นแรกๆนะ ก็เข้ามาก็ใส่โค้ดก่อนก็ดีนะครับ ใส่โค้ดแล้วก็มาสุ่มเนาะ เอาตัวสัก epic ก็พอครับ พวก legendary ก็ได้ยากใช้ได้อยู่ ในระดับหนึ่งในช่วงแรกๆนะครับ เฮ้ย สีทอง โอ้โห อิโนสุเกะ อิโนสุเกะอีกแล้ว <laughs> ตัวสีทองค่อนข้างเก่งนะครับ เรียกว่าโอเคเลยแหละ เล่นเล่นได้นะครับ จริงๆเกมนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ออกแบบมาโอเคนะครับ ผมชอบมากเวลาเล่นน่ะ โอ้โห epic แล้วอ่ะ เฮ้ย เอาไม่ใช่ epic เหรอ เชี่ย นี่ครับเราได้ Okarun ของเรามาแล้วแทนอิโนสุเกะแล้วกัน โอเค Okarun ของเรา เดี๋ยวขอ feed ก่อนให้อาหารมันก่อน มีอาหารไหมวะ มีอาหารไหมวะ add ออไปโหเวล8โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทัวร์ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปสุ่ม stat ให้มันสักนิดนึง เป็นตัวแรกของ ID นะครับ ถือว่ารีวิวตัวนี้เลยแล้วกัน Okarun reroll ไป ได้ Guardian 3ว่ะ buff อะไรวะ อ๋อ โดนตีเบาแล้วก็บวก HP เหรอ ขอ damage ได้ไหม ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันยังไง Swift ครับ Guardian Phantom ครับผม อุ้ยสีทองเลย Phantom 4% Consume SP โอ้ย ก็เสีย stamina น้อยลงนะครับ แล้วก็ cooldown น้อยลง 12%เพิ่มโอกาสติดคิ 10%คูณ 1.2 damage โอเค ไปครับ เราจะมาดูกันว่า Okarun ของเราจะเก่งขนาดไหนนะฮะ ไป เราไปเล่นกันเลย ตอนนี้ผมเล่นถึง Marine Island map 5 นะครับผม จริงๆมันก็แอบเล่นยากอยู่นิดนึงนะ เกมนี้แนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อนนะครับ ผมไปสู้กับบอสน้ำแข็งแล้วกัน บอสน้ำแข็งอาโอคิแล้วกัน ไป let's go โอเคมาแล้วน่าจะใส่ตัวแรกไง Okarun ของเรานะฮะ นี่ แล้วมันเท่ไง ผมเปิดเอฟเฟกต์สุดยังวะ โอเค เอฟเฟกต์สุดละ นี่มันเท่ว่ะ ตัวนี้โคตรเท่นะครับ กด Z ครับ skill Z เนาะ Pulse of Death แล้วมันจะวิ่งเหรอ เฮ้ยเชี่ยมันวิ่ง โอ้ยโยskill ที่ 2 ครับ Rampage Scratch น่าจะเป็นท่าฟันแน่เลยโหเป็นท่าฟันแล้วก็พุ่งแบงหน้านะครับ เฮ้ยนานนะ นานอยู่เหมือนกันนะ แล้วท่าสุดท้ายน่าจะเป็น fill ulti แหละ Swirl Twister นะครับ เฮ้ย มีแอนิเมชันหรอยัดเค โอเคไป จริงๆผมไม่รู้ว่าผม bug หรืออะไรนะ skill มันเอฟเฟกมันไม่ค่อยสวยเขาเรียกอะไรเอฟเฟกไม่ค่อยชัดนะครับ นี่เห็นไหมจริงๆจริงๆคือมันต้องมีเอฟเฟกนะครับ แต่เอฟเฟกมันหายไม่รู้ทำไมเหมือนกันมัน bug ไปเราไปลองดูดีกว่า Pulse of Death ของเราครับ มาน้อง อ๋อเฮ้ย เอาตายเลย มันพุ่งผ่านนะครับ โอเค skill ก็เป็นฟันปกติเนาะ ถือว่าแรงใช้ได้ มาเรามาลอง Rampage Scratch ของเราชวิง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  โอเค ไม่ค่อยแรงมากนะครับ แต่ว่าจะเป็นการทำ damage ที่ให้ศัตรูกระเด็นเนาะ โอเค ห้องแรกเรียบร้อยแล้ว ไปครับ Pulse of Death อาจจะต้องรวมกลุ่มศัตรู มาน้องๆ มาน้องๆ อุ๊ย โอ้โหถ้าหมุนนี่โคตรเกลียดเลย ไป โอ้โหโคตรแรง แรงจัด โอเค Swirl Twister ของเราครับ เดี๋ยวลองดู ฟีดปึ้ง เอ้า อ๋อ โอเคทำให้มอน เอ้ย จริงๆ เมื่อกี้มอนตายเปล่าวะ เอฟเฟกต์มันเสียงไม่ค่อยมีฮะ อาจจะ bug ก็ได้นะครับ ผมเป็นหลายรอบแล้ว ถ้าเมื่อกี้แรงอยู่นะ นี่ท่านี้ก็ยิ่งแรง โอ้โห ไป Scratch อ๋อต้องกดค้างด้วยนะครับ ผมไม่ได้กดค้างเมื่อกี้ skill หายเลย ปึ๊บ โอเค โอ้โห เฮ้ย แล้ว skill รีเร็วด้วยนะ Swirl Twister ของเรา อ๋อ ต้องค้างครับผม ต้องกดค้าง ผมก็ว่าอยู่ทำไมท่ามันเร็วๆ ก็คือเรากด C ค้างแล้วมันจะหมุนเหมือนซันจิอะซันจิที่มันหมุนตีลังกา ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็จะระเบิดตู้มไปหนึ่งที เดี๋ยวจะต้องไปลองกับบอสนะครับ บอสเราจะได้รู้ว่ามันโหดขนาดไหน ส่วนใหญ่จะเป็น skill กดค้างเนาะ skill C ก็กดค้าง X ก็กดค้างนะครับ โอเค ห้องเคลียร์แล้วนะครับ มาเรามาสู้กับอาโอคิแล้วกัน ตัวนี้สู้ไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่ตัวละครมันจะเป็น move set เนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงแล้วเดี๋ยวมันก็จะกระทืบพื้นกระทืบพื้นเฮ้ยโดนด้วย กระทืบปึ้ง แล้วก็ยืนนิ่งสักพักนะครับป้าบป้าบอุ้ย ตี97เลยเหรอ เหมือนถ้าเกิดเป็นเพนนะครับ ตัว Legendary จะตีแค่60กว่าโหแต่ตี Okarun ตีเกือบ100อ่ะ แรงจัดอ่ะ ป้าบอุ้ยวับ โอเค เดี๋ยวมันจะยิง ฟิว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  อะไรตัวพี่ไวอยู่แล้วน้อง ขอท่าแรกก่อนนี่ เท่าไหร่วะ300เหรอวะตัวทวิตเตอร์ปึ๊บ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 โอ้โหทำ damage รัวมาก37นะครับ เฮ้ยใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ ปับปับโอ้ย ผมว่าทำ damage หมู่ค่อนข้างดีเลย เหมาะสำหรับโซโล่นะ จริงๆ มันมี skill พวกทำ damage หมู่ อย่างเช่น skill X skill C อะไรเงี้ย ส่วน skill Z ก็มันก็หมู่ดีเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เหมือนพุ่งทีเดียวแล้วก็ระเบิดเลย skill ไม่เสียเวลาด้วย ปัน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 ผมรู้สึกว่า skill ulti มันรีไวมากเลยนะครับ รีไวกว่าตัวอื่นๆเลย ดูหลอดดี ดูหลอดตัว C ดี ไวจัดถ้าเกิดเป็นเพนนะ Earth Void skill Earth Void เนาะใช้ท่านานนิดนึงฟื้บ ปัง ไหนวะ มันลงไปไหนวะ เฮ้ย ก็รีช้านะ แสดงว่า Okarun รีไวมากครับ อันเนี้ยมาอีกแล้ว เราได้ใช้กันบ่อยๆเลย แถม stamina ก็ใช้น้อย โอ้โห บอสนี้ แต่ก็ต้องสุ่มเยอะนิดนึง ช่วงแรกจริงๆผมว่าหาง่ายนะ เพราะว่าเราได้เพชรเยอะนะครับ โอเค ใกล้ตายละ 562 1 2 3 4 5 6 เรียบร้อย อีกทีนึง ปิ้ว โอเค เรียบร้อย จบไปแล้ว เฮ้ย Okarun ไม่แย่ โหดเลยนะ โอเค จริงๆก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิวตัวละครนะครับ ตัวละคร mythic ตัวแรกในดีผมเนาะ Okarun เป็นตัวที่เก่งใช้ได้ เรียกว่าเก่งเลยแหละ ก่อนหน้านี้ใช้ Legendary อะไรประมาณนี้เนาะ ก็โอเค ควรสุ่มแหละ ผมว่าควรสุ่มแหละ mythic สักตัวหนึ่งแต่ที่แนะนำเลยผมว่าเอาตัวที่ชอบไปเลย Okarun นะครับ หรือผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะมีคนทำ tier list แล้วแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย